สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหมองทุกบอนทุกมุมทุกแก่ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของอนันต์ทั่วครับ วันนี้ก็เดินทางมา ต่อทรัพย์เจริญ บ้านคูลังตำบลกามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ อาศิพาพี่น้องมาเลือกเอางัว มาซื้องัวด้วยครับ นี่มือนี่ครับกะราคาถึกๆคือเก่าครับฟาร์มนี่ แล้วก็เป็นลูกแม่ด้วยครับ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่นี่แต่ว่าลูกหันมิตาไข่แน่ครับนี่ มึงได้พี่น้องเด้อนี่ลูกมิตางามๆได้ครับนี่ นี่ นะครับเบาๆครับ ตรงนี้เพื่อซื้องัวเลี้ยงนะครับก็อย่าลืมนะครับ มาเบิ่งดูฟาร์มนี่เพราะว่า คัดหาตะประเภทลูกแบบนี้แหละครับ มาฝากมาตอนพี่น้องครับตรงนี้ก็ฝนลงเนาะครับ ช่วง ฤดูฝนพี่น้องหลายคนหลายหมองหลายบอนพายเข่าหรือ อยากดึงว่าไปเลี้ยงครับเอากะมาเบิ่งเอานะครับ เนาะ ที่อยู่กับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมก็จะขึ้นไว้นี้ หรือพี่น้องสิมาเบิ่งตัวจริงก็ตามที่อยู่ผมแจ้งไว้นะครับเนาะจังสีด้วยครับเด้อนี่ เนี่ยจะเสียลูกงานางเสียครับเนี่ย นี่ครับเป็นตาเลี้ยงครับเป็นตาเลี้ยงเอา สีผ้าอะไรเบิ่งราคานะครับเนาะ มันนี้มีหลายโตเบิ่งกันให้จบเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม วันนี้ก็มีวัวมาต้อนพี่น้องประมาณสิบกว่ารายการครับผม
ครับ
ครับ
มันนี้เบิ่งหูปคือจังมีแต่ลูกงามๆแต่มื้อนี้ไหม
ครับลูกงามครับแต่ว่าแม่บ่ปานใดดอกครับ
<laughs>
อาศัยเนื้อหนังน้ำลูกนะครับ
เออ
ครับ
ไว้คันลูกงามก็ถือว่าแม่ดีท่านละ
ครับมันก็ราคามันก็บ่ได้สูงครับก็หมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าก็ส่ำนั้น้เนาะครับ
เนาะ โอ เบาๆเลยติ
ครับมันก็ใครก็ซื้อมาไทยพุ่นแหล้วครับ
มื้อนี้ถึงสามสิบตัวบ่ทั้งแม่ทั้งลูก
สูสีครับผม
คือสีเนาะ
ครับผม
เอา พี่น้องอยากได้ก็ จะคอยโทรมาเบอร์นี้ด้วยครับเด้อสิพาอะไรเบิ่ง
ครับ
บัดนี้การรับประกันเฮาเด้อ
ตำหนิสากลเอ่อขาทุกถอนมดลูกออกซี่โครงสุดหน้าด่างหางดอกประกันท้องสิบห้ามื้อครับผม
อืม
ครับ
การสอบการส่ง
การส่งก็ส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่าครับผม
โอ้ เด็ดเนาะส่งพี่ภาคอีสาน
ครับผม
ทุกตนทุกตัวต่อได้บ่
ต่อได้คือเก่าล่ะครับ
อ่ะต่อได้ที่เก่าเนาะ
ครับ
มาเบิ่งตัวแรกส่วน ช่องทางการติดต่อนี่เด้อครับ ผม
ครับ
ขึ้นมาอยู่นี่ละ ตัวแรกไปเบิ่งทางไหนก่อนครับ
แม่สาวนี่ครับ
อ่ะพี่น้องมาเบิ่ง เริ่มจากแม่สาวครับ เบิ่งกันยาวๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะอ้าวแม่สาวแดงๆครับพี่น้อง อ้าวว่าเพิ่นอยากดึงแม่สาวแดงๆสิไปเลี้ยงนี่ครับนี่ ราคาใดครับนี่แม่สาวนี่
หมื่นสองพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนั่นนั่นก็บ่แพงเด่นเนาะ
ครับผม ครับ
ตัวนี้
เนื้อหนังดีๆครับ
เนื้อหนังดี อ่าผ่านบรรเทาว่าหนังหนาเนาะเป็นงัวหนังหนา
ครับผม
อายุจักเดือนครับ
สิบเดือน
สิบเดือนความสูงเด้
ครับ ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
อ่ะร้อยยี่สิบห้าบวกคอแข้งขาด้วยครับเด้อเบิ่งเอาเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะอืมอู้น้ำลางดีได้ไหมนี่เนาะ
ครับ เกิดจากแม่สูงร้อยเกือบเบียดร้อยห้าสิบครับแม่นี่
ขั้น อ๋อ เกิดจากแม่สูงร้อย เกือบห้าสิบเนาะ
ครับผม
สีดีขาดีแข้งดีหนังดีเป็นงัวดูกหมู นี่ครับนี่ ผู้ใดอยากได้ราคาเบาๆ หนังหนาๆสิก็โทรมานี่คือเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
ครับ
อ่ะต่อไปมาเบิ่งเบอร์ที่สองตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่ท้องครับ
เป็นแม่ม่านบ่ครับ
ครับผม
อันนี้แม่ลูกเพิ่นบ่
บ่ครับ
อ๋อคนละตัวอ่ะเป็นท้องแรกคือท้องใดครับ
ท้องสาวท้องแรกครับเนี่ย
อ่าเป็นงัวสาวท้องแรกครับ
ครับห้าเดือนกว่าครับ
อ่าเบอร์ที่สองครับ รับประกันท้องอยู่ห้าเดือนท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้โค้มตัวไว้ครับ
อ่าโคมโต ราคาครับ
เอาหมื่นหกพันเก้าร้อยพอครับ
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย
ครับผม
เนี่ยครับงัวแม่ม่านแม่ท้องพี่น้องได้ไปก็คือ ไปล่อกินน่องแล้วก็รุ่นเพศเนาะ
แม่นครับ
เป็นงัวทองแรกเด้อครับเด้อยังได้สดอยู่เด้เพิ่นออกจากสีแดงเรื่อยๆหรือสีเม็ดเข่า
ครับ แม่นครับ
คมสูงเด้ครับแม่นี่
ประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดครับ
อืมนี่ครับร้อยสามเจ็ดสามแปด
กันให้ร้อยสามห้าบ่ขาดครับ
อ่า มาเบิ่งท้ายท้ายก็ถือว่าหนาดีอยู่เลยเนาะเครื่องก็ดำขาก็
ครับ
ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ดีแล้วครับนี่ น้ำใต้น้ำล่าง
ตัวต้นดีครับ
ก็มีให้เห็น เบื้องหน้าเบื้องตาจักหน่อยเนาะ เอาราคานี่ก็ สามารถต่อรองได้ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานที่กันแล้วครับ
ครับ
ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางส่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อส่งคือเก่าเจ้าก็แค่ซอยรถ รถซอยกัน
ค่ารถช่วยกันครับ
อ่ะเอาเป็นตัวงามเติบเนาะ
ครับ
หางกะอ้วนดีโค่นหางกะอวบดีใหญ่ดี มาเบิ่งเบอร์ที่สามครับบัดนี้ เบอร์ที่สาม
สาวพร้อมผสมครับนี่
อันนี้เป็นงัวสาวพร้อมผสม
ครับแดงเข้มเลยแหละครับ
โอ้โค่นหางไงตัวนี้แม่
สูงก็สิบ่ร้อยสี่สิบห้าเกือบร้อยสี่สิบห้าสิครับนี่
โค่น หางไงลำหางตรงสูงนี่ประมาณเนาะ
ครับ
ชนหรือร้อยสี่สิบห้าแล้วประมาณนี้ครับนี่ ตัวนี้เปิดราคาหลายไหมครับ
เอา หมื่นหกพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นหกพันสีแดงจึงคืนด้วยครับเด้อบัดเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันครับพี่น้องเสงงัวแม่สาวพร้อมผสม หน้าตาครับ
แดงเข้ม
ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาไม่ดำครับแม่นี่ถือว่า ติดเครื่องดำหรือติดโบสมาหลาย สีนี่แดงซ้ำๆแล้วครับแดงเข้มๆนะครับราคานี่ก็ต่อรองนี่คือเก่า
ส่งให้ฟรีอีกคนนะครับ
อ่าแล้วก็ส่งฟรีสภาคอีสานอีก ท้ายถือว่างามครับแม่นี่ ให้เหลี่ยมดีเล็บอืมดีเลยครับเด้อ คอเล็บนี่สวยเลยแหละครับ หางก็ตรงดีเอ้า เอาไปเป็นนอเป็นแนวครับราคานี่ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานที่เก่า
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่สี่ครับ
ครับ
เบอร์ที่สี่เอ้าบัดนี้บ่แม่นที่เขาชุดแม่ลูกบ่
แม่นครับ
เป็นชุดแม่ลูกลูกเพศได้นะครับนะ
เพศเมียครับ
เพศแม่ใสครับตัวใดลูก
ลูกน้อยครับ
ตัวนี้น้อยเนาะ
ครับผม
ดีเงี้ยแลนมาทั้งพี่มันนะครับ <laughs> ตัวนี้น้อยเพราะมันยืนบังในในเนาะครับเนาะนี่นี่นี่ครับเด้อเอาเอามาซองมันก็ได้นี่นี่
ครับ มันอยากอายกล้องมันเลยไปมุด
ลูกจักเดือนครับ
ลูกประมาณเดือนน้อยๆครับ เดือนกว่า
อ๋อเดือนกว่าๆ
ครับ
แม่นแม่นลูกตัวใดเพิ่นเนาะครับเนี่ย
ลูกตัวที่สองครับนี่
เป็นเป็นงัวลูกตัวสอง
ครับผม
นี่เด้อครับเด้อโอ้ลูกงามเติบอยู่ตัวนี้เนาะ
ลูกตัวดีครับ
เขาท่าเขาท่าตัวต้นดีกล้ามเนื้อให้มาดีเนาะ
ครับ
ส่วนแม่นี่อ่ะลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
ส่วนแม่นี่สูงหลายไปเลยครับ
บ่เกือบร้อยสี่สิบห้าพุ่นครับ
ชนชนร้อยสี่ห้า
ครับ
โพนเพลินแม่น้ำใต้น้ำล่าง
อันนี้มีติ่งนมเลยครับ ขันผู้ว่าถือครับ
มันเป็นยังไงครับ
มีติ่งนมนั่นแหละครับ
อ๋อซุมือนี่เศร้าว่ากันแล้วครับเศร้าตีกันแล้วล่ะ
งัวราคาส่ำนี้จะเป็นนั่นมันต่อครับงัวเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันขายเนื้อแล้วครับซุมื้อนี้
เศร้าตีกันแล้วครับนมติง
ครับ
เปตีนมติงบ่มีงัวเลี้ยงแล้วราคาครับ
หมื่นหกพันห้าครับ
นั่นครับสองตัวหมื่นหกพันห้าครับเอามันให้ลูกงามปานนี้ก็ก็ให้มันติงรถเพียงเนาะ
ครับ
เอาราคานี้ก็พี่น้องสามารถต่อรองได้ครับเด้อต้นโตโพนดีข้อขาเล็บก็ถือว่าใส่ได้ครับนี่ส่วนการรับประกันนั่นก็รับประกันสุขแผนละพี่น้องราคางามครับราคางามนี่ครับให้ลูกมากถือว่าเขาท่าละครับโตตนลูกดีให้การเนื้อมาดีลูกเพิ่นน้ำใจน้ำลังมือเรื่องคอแข้งขาครับนี่คือเบอร์ที่สี่
สี่ครับ
ต่อมาเบอร์ที่ห้าครับ
ครับเป็นแม่ลูกครับเนี่ยลูกหนังหนัง
อ่าเบอร์ที่ห้าเป็น
นอกจับเลยครับเนี่ย
แม่ลูกลูกแม่
ครับผม
ลูกตัวนี้บ่ครับเนี่ย
นี่ครับ ตัวน้อยครับ
อ้าว ลูกสาวนี่แดงแดงแม่ออกเรื่องเม็ดเข่า
ครับ
ลูกสาวนี่ทรงยังซี่น่าจะพอดีอยู่ได้นี่
พอดีครับ
เป็นพ่อได้ครับ
บ่มีข้อมูลไหมครับ ดีเป็นตับโตไปรถครับเนี่ย
อืม โอ้ดีครับโอ้งามงาม
แต่ว่านอกจับปันงัวผูเลยครับนั่น
ว้ายปัน
เนื้อหนังบนต้นนะครับ
ก็สิแม่นลูกเลือดร้อยพุ่นแล้วเนาะ
ครับ
เบิ่งโค่นหางครับเบิ่งโค่นหางเบิ่งสีเบิ่งลำโตเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลยครับตัวนี้
ซุมื้อนี้บ่มีไทยขี้แก่นทับหรอกครับ
พุ่นน่ะเบิ่งข้อครับพุ่นน่ะจักเดือนครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวประมาณสองเดือนกว่านี่ครับ
อ้าวลูกสาวสองเดือนกว่าก็ถือว่างัวแม่นี่ให้ลูกเก่งน้ำนมดี
ครับ ครับ
ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับ
ลูกแรกเลยครับ
อ่าเป็นงัวลูกแรกในสดตัวนี้ส่วนแม่นี่สูงหลายปานใด
บ่ร้อยสี่สิบบวกเลยครับ
แม่นี่มีร้อยสี่สิบบวกครับน้ำไตน้ำลางย้อนโอนโตนนี่ครับแม่นี่เอองัวทรงนี่ให้ลูกงามได้แหละเนาะ
ครับ
หนังหนานี่ครับแม่นี่หนังหนานี่
งัวเพิ่งซื้อมาลงรถวังหันครับท่านในล่างขี่ออกซื่อ
ที่จริงนี่
เงาะคอเพิ่นจื้น
ที่จริงเขาผูกไว้มันเลยยืนกลมๆอย่างน้อยเนาะ
ครับ
นมเริ่มดีเหมือนเด้อครับเด้อ เนี่ยเพิ่งลูก
ตัวจริงงามครับง้อแม่นี่เขาเปิดดี
โอ้ ให้ลูกนี่เกินเกินเลยเนาะ
แม่นครับ
หนังแม่ก็น่าดีราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้หมื่นเก้าพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นกับพันห้าร้อยครับ
ครับ
ลูกจริงๆยังสี่นะครับ หางัวไปเลี้ยงพี่น้องก็ แนะนำหาส่งนี่ด้วยครับเด้อนี่นี่ ค่านี่ เบอร์ที่หาด้วยเนาะ
ครับ
ต่อมาครับ เบอร์ที่หก
ครับ
บาทนี้เบอร์ที่หกแข็งลูก งามคักบาทเนี่ย
แม่ลูกเกินโตครับ แม่กระท้องพร้อมครับห้าเดือน
เบอร์ที่หกซื้อสองได้สาม
ห้าเดือนครับ ครับห้าเดือนน้อยๆครับ
แม่ท้องหาเดือนนิดๆก็พอได้ครับ
ไอ้กับโคมโตครับ
แม่โคมตัวมาเด้อหาเดือนพี่น้องได้ไปโคมนี่เนาะ
ครับ ครับ
รอกินน้องแล้วก็รุ่นเพศ
ครับเบิ้ง
เพราะตัวแรกเพิ่นให้ตัวแม่แล้ว
ครับ เบิ้งการจ่ายลูกรถครับเนี่ย
เอออันตัวนี้ตัวแรกคือตัวสองเพิ่นนี่
ลูกตัวแรกครับตัวสองในท้องครับ
ลูกตัวแรก ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาจัก สองหมื่นสามพันบาทครับ
อ้าวสองหมื่นสามพันต่อรองได้
ครับ
มาเบิ่งลูกลูกลูกจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกก็สิบ่เขาเจ็ดเดือนไปเลยทีครับเจ็ดเดือนกว่าๆพุ่นแหละ
บ่น่า
ครับ
บ่น่าเชื่อเด้ว่าเป็นลูกแม่นี่เนาะ
ครับ แม่ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกครับแต่ว่าให้ลูกดีครับ
อืม แม่ถึงร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดบ่
บ่ถึงดอกครับร้อยสามสิบกว่านี่ครับ สามสามถึงสามห้า
เอาเอาร้อยสามสิบสองขึ้นเนาะ
ครับสามสามสามห้าประมาณนี้ครับ
เออสามสองหาไปหาสามหานะแม่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าลูกกันโอ้ยงามครับพี่น้องงาม
ลูกเกินโตเลยครับสำหรับคนงบน้อยครับบ่ต้องไปรอรุ่นท้องยากครับ
อืม อันเท่าไหร่ก็ราคาลืม
สองหมื่นสามพันบาทครับ
นั่นครับให้ลูกนี่เด็ดๆเลยว่ามันเพิ่นติดโบสดีตัวนี้แม่
ครับ
นี่ครับงัวเครื่องดำล่ามสิมักใช้ลูกดีเด้เครื่องเพิ่นดำล่ามล่ามมานี่ เพิ่นข้อขาเล็บ
แม่ก็น่าโหนกดีโพดดอกครับ
อืม เพิ่นโพนจักหน่อยเลยแม่เพิ่นเนาะจะว่าสี
ครับอ่างดีครับ
สีนวลๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งการให้ลูกการใจลูกแล้ว
ครับ
ดี อ่ะต่อมาเบอร์ต่อมาครับเบอร์ที่เท่าไหร่ครับ
แม่ลูกหัวโล้นครับเบอร์ที่เจ็ดครับเนี่ย
เบอร์ที่เจ็ด
ครับ
แม่ก็หัวโล้นติ
แม่นครับ
ลูกก็โล้นบ่
สูสีครับ
สูสี น่าจะโล้นที่ดอกเนาะ
ครับ
เป็นงัวลูกใดพักนะ
ลูกแรกเลยครับ
อ๋อได้สดคือกันตัวนี้เนาะลูกแรกจักเดือนครับ
ลูกก็สิบ่สามเดือนกว่าไปเลยครับ
อืมลูกเพศเมียได้อพี่น้องเด้อ ลูกเพศเมียสามเดือนกว่าแม่สูงหลายปานใดครับ
แม่ก็สิใส่ร้อยสี่สิบสาม บวกอยู่ครับสี่สิบสามถึงสี่สิบห้าเหมือนมั้งครับ
อ่ะ เอาสี่สี่สิบสามขึ้นไปนี่แล้วเนาะ
ครับผม
ราคาครับ
สองหมื่นสามพันบาทครับ
สองหมื่นสามพันนี่แม่พี่น้องแม่โอ้ แม่ก็ใหญ่ก็ยาว แม่เพิ่นเนี่ยก็ขอบตาดำ ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำเด้ครับแม่เพิ่นนี่
ครับ ตัวดีครับ
นี่ ตัวใหญ่ตัวยาว ลูกเพิ่นก็ไข่แน่เนาะ
ครับ
มองสำคัญนี่คือได้สดเด้
ได้สดได้สวยนี่แหละครับ
เออนี่แหละแม่สดลูกสวยของแท้เลยครับนี่ ถ่ายแม่นมน้อยๆเลี้ยวๆครับแม่น่ะ นี่ครับถ่ายแม่ถือว่าดีเนาะ
ครับ
อืม พอเล็บแข้งขาก็ใช้ได้ที่เดียวเชี่ยวแล้วครับ นี่เบอร์ที่เจ็ดเนาะ
ครับ
ครับบัดนี้สิพาไปน้องพี่น้องไปเบิ่งเบอร์ที่แปด
แปดครับ
เบอร์ที่แปดนี่บ่ครับ
ลูกลูกสาวอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวครับไล่ลูกสาวมาครับ
ลูก อันนี้บ่แม่นลูกสาวเพิ่นบ่
บ่ครับลูกแม่นั่นครับ
เอาเบอร์ที่แปดเดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งลูกสาวก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับลูกมาแล้วครับเบอร์ที่แปดเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกกันพ่อได้ครับแม่เพิ่นน่ะลูกอ่ะ
ลูกบีบมาเตอร์ครับ
โอ้สายพันธุ์บีบ
ครับ
โอ้หนาถึง
หนาตึกเลยครับ
นี่นะครับ คันบีบผสมงัวไทยหรือว่าติดมันนี่แห้งคักเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่ครับแม่เพิ่นก็สิติด
สีแดงดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับเนี่ย
มันติดไทยล่ะแต่ว่าแดงดีดีทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
เป็นลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
ลูกตัวแรกเลยครับเนี่ย
อืมได้สดโอ้นมแม่แหลมดีเนาะ
ครับ
แข้งขาจากเห็นจากเบิ่งนี่งามดีครับทั้งแม่ทั้งลูก อืมจักเดือนกว่าลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวนี่ ประมาณสี่เดือนไปแล้วครับสี่เดือนกว่าพุ่นครับ
สี่ แม่ สี่เดือนกว่าแล้วเนาะแม่มันทับเนาะโอ้ถ่ายแม่
ครับผม แม่ก็ใส่ร้อยสี่สิบห้าพุ่นนะครับ
แม่ก็สูงร้อยสิบห้าแดงดีดีครับคมนี่นะ
ให้ลูกเก่งครับ
เป็นตาอยากได้นี่บีมาเตอร์อนาคตยังไกลครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ในพี่น้องนี่ เบอร์นี่ บัดนี้เปิดเท่าไหร่ครับราคา
สองหมื่นสามพันบาทครับ
นี่ครับในราคาสองหมื่นสามพันเปิดให้พี่น้องต่อได้ ง่วงงามจังซี่ครับเนี่ยเห็นแล้วมันจูบแท้ๆดิ ยังแท้คัน รถไปส่งลงหอดเฮียนกักนี่โดนจุดลงนี่เบ้ย เห็นลูกอาญาจังซี่เนาะ
ครับ
งามตาแท้ๆเด้ครับนี่อ้วนๆตุปูติปิ
เดี๋ยวฮอดปีหน้าว่ามันแม่น้อยครับนี่ตัวดีหัวโล้นธรรมชาติพร้อมนี่ครับเนี่ย
ว่าพี่นาแต่ตัวมันเองก็สิได้ตัวสองหมื่นนี่
ครับโล้นธรรมชาติพร้อมครับเนี่ย
โอ้หลวงน้ำตาลูกสาวสายพันธุ์บีมาเตอร์ด้วยครับเด้อ
ครับแม่เพิ่นผสมมาได้เดือนกว่าเลยเด้ครับเจ้าของเก่าเพิ่นบอก
อ๋อผสมไว้แล้วล่ะติ
ครับสองรุ่นสามครับเนี่ย
เอาเอารุ่นเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ในราคานี้ล่ะ ต่อรองได้ให้เก่า
ครับ
อ่ะเบอร์ที่แปดงามๆครับต่อมาเบอร์ที่เก้า
เบอร์ที่เก้าครับ
เบอร์ที่แปดว่างานเราเบอร์ที่เก้าแห้งคักบัดเนี่ย
ลูกหนังดีครับ ลูก
เบอร์ที่เก้านี่จังไหนก็มีพอ
ครับลูกสติงเล่ครับเนี่ย
นั่นนะครับพี่น้อง ลูกสาวสติงเล่ด้วยครับเด้อเบอร์เก้าเห็นอยู่นี่ลูกสาวสติงเล่อายุจักเดือนครับ
ครับ อายุประมาณสามเดือนสี่เดือนพุ่นครับ
อายุสามถึงสี่
ครับ
แล้วเนาะ โอ้งามงามงามครับบาดเนี่ย
น้ำล้างอ้นต้นนี่แหละครับเนี่ยแข้งขากระดูกดี
เบิ้งเหลี่ยมได้ก็งามเด้อง่วงหน่อยตัวนี้แผ่นหลังเปเอเลดครับบัดนี้ขาตรงนอกตั้งนี่ครับนี่ นอกหลังสิตั้งเป็นภูเขาครับคุยหลังนี่ ออกดำๆจักหน่อย หน้าตานี่อุ้ยสวยหวานงามเลยครับนี่โอ้น่ะ โอ้ยสวยเกิดกับแม่นี่แหละครับแม่นี่ก็สูงหลายไปเลยครับ
แม่นี่ก็สี่ร้อย สามเจ็ดสามแปดครับส้นส้นร้อยสี่ครับเกือบเกือบครับ
อืม เอาแปะแปะลอยซีบ่ถึงกันยังบ่หลายแม่เพิ่น
ครับ
อ่าแม่เพิ่นนี่เขานี่ห้วยยาวดิครับ
งัวเขาดอครับ
เออ
แต่แม่เป็นงัวอ่างงัวหนางัวลึกครับตัวนี้ปากไง
เออ แม่เพิ่นนั่นเป็นงัว งัวไทยติดบามันนี่แหละเนาะแต่ว่าขาครับขานี่โอ้ขาใหญ่งัวหน่อยงัวตัวนี้แม่เพิ่นนี่เป็นงัวขาใหญ่เด้อครับดูกใหญ่ขาใหญ่
ครับ สำหรับคนมักงัวไม่บ่ใหญ่สไตล์อ่างๆหนาๆลึกๆครับนี่
โพนดี
ครับเสมอดีครับงัวตัวนี้
โอ้แม่เพิ่น การส่งลูกบัดเนี่ย มักมักครับพวกนี้ นี่ครับบามันบัก ติดมาลางหลายเลยครับลูกเพิ่น วันนี้ราคาเด้ครับเบอร์ที่เก้านี่
สองหมื่นสามพันบาทที่กันครับ
สองหมื่นสามพัน
ครับผม
โอ้เป็นตาอยากได้เด้อสองเบอร์นี่ เบอร์แปดเบอร์เก้านี่ถ้าลูกงามๆ หุ่นดีสำเด้นี่เบิ่งบายได้บ่ โอ้บายได้ตัวนี้แม่อืมเบิ่งแผ่นหลังดิเลยพี่น้องนี่
หลังแตกเลยแหละครับ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะป๊าด พุ่นน่ะบ่ไปใส่เลย โอ้ยผมมักแท้ว่ะ ขาลูกนี่ตรงปานไม้บรรทัด น้ำล่างนี่ย้อนโอนต้นเด้ขาลูกสาวเพิ่นน่ะ คอตรง เล็บสักอืม โอ้ยคุณดีงามคักเนาะ
ครับ
ลงรถไปยืนลึกตึกอยู่หน้าบ้านนี่คือสิงามคักเนาะ
ก็ จี้จี้เขาไว้ยังแต่สิงามครับนี่
เนาะ เอา
ส่วนฮอดปีหน้านี่สุดเท่านั้นครับนี่ว่าแม่นี่
ทักมาทักมาเท่าไรกว่าราคาน่ะ
สองหมื่นสามพันบาทครับ
เห็นไหมราคานี่ไหม สองหมื่นสามพันนี่ก็ต่อรองได้อยู่เด้เนาะ
ครับผม
โอ้แม่เพิ่นโอ้โง่ส่งสีให้ลูกงามได้เลยเนาะไปเนาะ กล้ามเนื้อไม่ดีแม่เพิ่นลูกก็มางาม ต่อไปเบอร์ที่สิบเนาะไปเนาะ
ครับผม
นี่บ่ครับ
แม่นครับ
ใส่ลูกเพิ่น
นั่นแหละครับตัวอยู่ข้างหลังนะครับ
โอ้เนี่ย
ตัวใหญ่แท้งดังนะครับ
ปาดโอ้ลูกสนเข้าตัวนี้จักปีแล้วครับลูกอ่ะ
ลูกก็สิบ่ สิบกว่าเดือนสิบเอ็ดเดือนไปนี้ครับ
สิบ สิบกว่าแล้วเนาะ
ครับ
สิบเอ็ดแปะพุ่นละเพราะเขามันติดปีแล้วแม่
แปดปี ครับ
แปะชนขวบพุ่นแล้วเนาะ
ครับแม่ก็ผสมได้สองเดือนครับ
แม่ผสมไว้สองเดือนสมยังครับแม่
ครับ แม่โค้มตัวไว้ครับ
แม่คมตัวไว้โอ้
ครับผม
ลูกนี่ตัวนี้สูงดังถึงร้อยสามบ่ลูกอ่ะ น่าจะเนาะ
สูสีครับร้อยสามร้อยสามสิบบวกพุ่นแหล้วครับนี่
อ่าร้อยยี่ เออเอาร้อยสามสิบบวกเนาะแม่ลูกเนาะ
แต่บ่ว่าร้อยสามสิบห้าแต่หมู่นั้นก็มันก็สูงส่ำหมู่แม่ลูกหมู่นั้นพุ่นเนาะครับเบิ่งใส่กันสูสีร้อยสามสิบห้าพุ่นแหล้ว
เออเออ เอาแม่นี่ เป็นแม่งวดตัวหนึ่งเด้อครับจะให้ลูกคักตัวหนึ่งเด้อครับเบิ่งลูกเด้อครับเด้อนี่ คุณน่ะใหญ่ยาว คุณราคาได้นะครับนี่
สองหมื่นห้าพันบาทครับนี่
สองหมื่นห้าพันนี่แม่ลูกเนาะบัดนี้ ไปรุ่นรุ่นรุ่นในท้องแม่เนาะ
ครับ
มีรุ่นเด้อครับตัวนี้เด้อ ลูกไง ไงแม่นี่ก็ร้อยสี่สิบบวกอยู่แล้วล่ะแต่แปดร้อยสี่สิบห้าพุ่นละแม่นี่เนาะ
ครับ
ดูกระดูกกระเดี่ยว
แม่ก็ใส่พุ่นแล้วครับเกือบสูสีเลย
อืม ส่วนลงส่วนเล็บส่วนคอส่วนขาเด้อครับบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ นี่เบิ่งให้บ่มีตำหนิครับบ่มีบาดบ่มีเปื่อยดอก อันนี้เบอร์ที่สิบเนาะ
สิบครับ
เอา ไงครับโคมนี่ไงลูกไง ต่อมาเบอร์ที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับงัวดูกหมูเลยครับบัดนี้
อ่าสิบเอ็ดครับ
อ้วนๆครับเนี่ย
แม่นี่ไม่แดงซ้ำๆแดงเม็ดมะขาม ลูก
ลูกเจ้าดีครับ
ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกเดือนกว่าครับ
อืมเดือนกว่าตัวนี่ลูกแรกเนาะนี่เนาะ
ลูกแรกเลยครับ
เบิ่งจากหน้าตาเบิ่งจากลำคิงแม่เพิ่นนี่น่าจะเป็นลูกแรก
สี แดงเข้มเลยเลยครับนี่
โอ้ลูกน่าจะสิคือแม่อยู่เด้เนาะ
ครับลูก
แม่ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของไอ้ฮิวโก้ครับ
ลูกแรกดิ
ครับ
เดือนกว่าติ
แม่นครับ
อืมแม่นอยู่
เบื้องเปียงครับเต้านมแม่ลูกนมนมยังไงก็ดีครับนี่
อืม สูงเท่าไหร่เนาะแม่นี่เนาะ
แม่ก็สิบ่ร้อยสามเจ็ดอยู่บ่ครับ
ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดถือว่าลูกนี่กล้ามเนื้อมาดีเนาะลูก
ครับ
แข้งขากล้ามเนื้อดีด้วยครับเด้อว่าแม่นี่แม่เพิ่นก็บ่สูงปานใดเนาะร้อยสามสิบห้าขึ้นเนาะ
ครับ
น่าจะได้อยู่ดอกพี่น้อง
สามหาบ่ขาดหรอกครับ
อืมสามห้านี่บ่ขาดดอกเครื่องดำดีนมคอแข้งขามีงูดุกหมูครับซุ่มนี่ให้ลูกงามอยู่แล้วครับนี่ให้ลูกหลังปิ๊เป๋เลยครับนอกตั้งๆเลยนี่ราคาใดครับ
เอาสองหมื่นพันครับ
อ่ะสองหมื่นกับอีกหนึ่งพันพี่น้องเนาะกะต่อได้คือเก่าครับราคานี่ก็ต่อได้คือเก่าส่งก็ส่งให้ฟรีคือเก่าครับภาคอีสานเฮาพี่น้องได้งัวสั่งแล้วถาวเลยไปส่งให้ฮอดที่ฮอดซ่านลงลงฮอดที่ฮอดซ่านเราเบิ่งมันคืออยู่ในภาพนี่บ่เนาะอ่ะอันนี้เบอร์สิบเนาะ
ครับผม
ต่อมาเบอร์
ตัวนี้สิบเอ็ดครับเนี่ย
ตัวนี้เบอร์สิบเอ็ดดิ
ครับผมวันนี้สิบสองครับมัน
เบอร์สิบเอ็ดครับบานี้ต่อมานี่ไปเบิ่งเบอร์ที่สิบสองเบอร์ที่สิบสองเป็นแม่ลูกบ่ครับ
แม่นครับแม่ลูกโล้นครับ
แม่หัวโล้นออกสีเหลืองๆเนี่ยนี่แม่นี่เนาะใส่ลูกเพิ่นตัวไหนครับ
ตัวน้อยยุคขางแม่ครับ
โอ้นั่นบ่
ครับ
แง่มาเบิ่งครับเป็นลูกเพศเมียเนาะ
ครับลูกเพชรเมียครับ
อ่าเป็นลูกเพศเมียเด้อครับเด้อนี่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 อายุจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
อายุเดือนกว่ากันครับเนี่ย
เดือนกว่าหน้านี่หัวสีโล้นคือแม่บ่เนาะ
โล้นอยู่ดอกครับแม่เป็นโล้นธรรมชาติไหมครับลูกน่าสิโล้นอยู่ดอก
เนาะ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 สีเสื้อกับแม่เนาะแต่ว่าเนื้อ
งัว แม่นครับงัวทรงลูกหมูครับเนี่ย
การให้เนื้อให้หยังมาสิให้แน่ก็แม่อยู่ดอกเพราะว่าพ่อเพิ่นก็สิเก่งเกิดอยู่นี่หัวทรงนี้ครับนี่หัวทรงนี้ใบหูทรงนี้ครับนี่เป็นหัวทันสมัยแล้วล่ะ
ครับ ติดมันนั่นแหละครับ
อืมติดมันแล้วล่ะครับหัวทรงนี้แม่เพิ่นก็ไทยมันนี่ล่ะนี่ไทยกลางๆของเฮานี่ล่ะเนาะ
ครับ
ราคาได้ครับแม่นี่
เอาหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับเนี่ย
อ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับราคามันเด้อครับเด้อราคาเพิ่นโคแม่ลูกนี่อันลูกตัวที่แรกเนาะ
ครับผม
ตัวแรกก็ถือว่าได้สดแล้วพี่น้องได้ไปก็เลี้ยงอีกโดนนะครับเนาะเป็นแม่งัวอีกแม่หนึ่งนะครับนี่ที่ให้ลูกเขาทาของเพิ่นอยู่เด้พุ่นน่ะนมเนิ่มถือว่าดีคอแข้งขาอ่าเครื่องอมๆนี่นะครับนี่ปล่อยหางถือว่าดีต่อมาเบอร์ที่สิบ
สิบสามครับ
สิบสามเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
นี่นะครับ
โอ้นี่
ครับ
ใส่แม่เพิ่น
นั่นครับ
อ๋อเป็นแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ครับผม
โอ้มื้อนี้มีแตาลูกแม่ดิครับพี่น้องเบิ่งกันให้จบด้วยครับชุดนี้ ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่เบอร์นี่เป็นงัวลูกแรก
ลูกแรกครับ
ลูกเพิ่นอายุเดือนครับ
ลูกอายุประมาณ สามเดือนกว่าแล้วครับสี่เดือนสามเดือนกว่าสี่เดือน
ประมาณสามถึงสี่เดือนนี่แหละเนาะ
ครับผม
ลูกแรกนะครับถือว่าสดอีกคมหนึ่ง
ครับ
ส่วนแม่นี่สูงกะร้อยสี่สิบเห็นเนาะ
ร้อยสี่สิบห้าพุ่นนะครับ
ร้อยสี่สิบเห็นอยู่ดอกพี่น้องแม่นี่ แม่เพิ่นเครื่องอมเด้ครับ
รวม ว่าร้อยสี่ห้าพุ่นนะครับ
บัดนี้นมนมแม่เพิ่นก็ดีเปิ้นขาใหญ่น้ำล่างก็เห็น
ครับ
คอขาเล็บนี่ก็ถือว่าใส่ได้เด้อครับเบิ่งอยู่นี่บ่มีบาดบ่มีแผลบ่มีเปื่อย ให้ลูกมากก็นี่ล่ะตามที่พี่น้องเห็นล่ะเป็นตาเบิ่ง
ครับ
ราคาครับเบอร์นี่
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
อ้าว สองหมื่นห้าพัน
ครับผม
มักเราก็จังคอยต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแรกก็ส่งให้กันฟรีสำหรับภาคอีสานบ้านเฮา
ไปเลี้ยงบ่ผิดหวังหรอกครับว่าให้ลูกดีครับนี่เต้านมก็งามครับ
อืม
หัวนมก็งาม
อืม
ลูกก็อ้วนต้นดีครับ
ลูก ลูกก็สีแดงดี โคนดีได้ลูกเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นก็งามเด้ครับบ่ขี้ร้ายได้แม่เพิ่นน่ะ อ๋อนี่ล่ะราคานี่โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ต่อรองในสู่เบอร์เด้อพี่น้องเด้อ ต่อมาเบอร์ที่
สิบสี่ครับ
สิบสี่ สิบสี่นี่เป็นงัว
แม่ลูกหัวโล้นครับ
แม่ลูกบ่ครับ
ครับใช่เลย
ใช่
เดี๋ยวเด้อครับ ไปใส่อีกเน้องบัดนี้
โอ้ลูกอยู่พุ่นครับเอา
ไล่มาวัน
เดี๋ยวถ่าลูกเพิ่นจะเข้าครับ อ่ะลูกมาแล้วลูกมาแล้ว อันนี้กับแม่ลูกลูกแม่คือกัน
ครับโล้นทั้งแม่ทั้งลูกครับเนี่ย
โดนทั้งแม่ทั้งลูกแม่นี่ใหญ่สูงเงา
ครับ ครับ
ร้อยสี่สิบห้าน่าจะเห็นเนาะแม่เนาะ
เห็นครับ
ลูกเพิ่นตัวที่ไหนครับ
ลูกแรกเลยครับเนี่ย
อ่าเป็นลูกแรกถือว่าได้สดอีกเนาะ อันแง่แง่ลูกมาทางพี่ด้วยครับบัดนี้แง่ลูกมาทางพี่ แม่เพิ่นเครื่องดำดีตัวนี้เนาะ
ครับผม
อืมอ้าว นี่นี่นี่ครับเห็นน้ำมูนี่เด้อลูกเพิ่นจักเดือนครับ
ลูก ลูกประมาณสามเดือนครับ
เออมื้อนี้มีแต่ลูกตัวดีๆครับนี่ลูกสามเดือน
ครับ สีแดงเข้มเลยครับ ลูกว่ามีหมองด่างครับ
ลูกแรก ลูกถือว่าเจ็บเป็นสีมาดี
ครับผม
แม่นี่ร้อยสี่สิบห้าน่าจะเห็น
ครับ
ติดโบดเนาะ
ครับ
ติดดำเต็มขอบตาขอบหูด้วยครับเด้อแม่คอขาเล็บดี เอาครับครบนี่ราคาครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพัน
ครับผม
โอ้มื้อนี้มีแต่ลูกแม่หมดเนาะ
ครับ
สองหมื่นเก้าพันนี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้แล้วก็
ส่งให้ฟรีพร้อมพุ่นแล้วครับ
ส่งให้ฟรีอีกต่างหากครับเนาะ นี่ครับมื้อนี้ <coughs> อยากได้งัวแม่ลูกลูกแม่ครับมาเบิ่งเอาอยู่นี่แล้วก็ราคานี่ กับเทียบใส่กับโตตนนี่เลยครับเด้อผมว่าคุ้ม เนาะพี่น้องเนาะผมว่าคุ้มเด้ลูกมีแต่ตัวงามเด้ครับมื้อนี้
ครับ
แล้วก็แม่นี่ก็ บางตัวก็งามบางตัวก็บ่งามจนได้จักหน่อยแต่ว่า
ก็ตามราคาตามเนื้อผ้าแหล้วครับ
เออแต่ว่านี่ลูกนี่ดีสุดโตครับตามเบิ่งอยู่นี่ลูกดีสุดโต แม่ก็บ่มีตำหนิดอกครับแต่ว่าบางตัวก็จ้อยแหน่จักหน่อยแต่ว่าตำหนิบ่มีเลยครับเด้อ
ครับก็ตำหนิมันจ่อยนั่นแหละครับ
ตำหนิเรื่องขาทกขาถอนลูกสวงหยังเป็นนั่นเป็นนี่บ่มีครับน้องพี่น้องเบิ่งดูอยากได้ก็โทรมาเบอร์นี้แหละครับหรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้เนาะตามที่ผมแจ้งไว้ต้นคลิป
ครับผม
เกือบสามสิบตัวเนาะ
ครับผม
ยี่สิบ อ่า แปดพุ่นละเนาะ
ครับ
เอา ถ่ายคลิปมีอะไรบ่ครับ
เอ่อบ่มีหยังหรอกครับพี่น้อง
อ่ะพี่น้องครับ
ฝากติดตามรับชมรับฟังนะครับ
อยากได้งัว ราคาถูกราคาใครเนี่ยแต่ว่าตัวงัวดีๆดูงามๆกับมาเบิ่งเอาอยู่นี่นะครับเด้อ
ครับ
พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะผมอนันต์ทั่วต่อทรัพย์เจริญสวัสดีครับ
ผม